สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยามอิหลงครับ เจ็ดหลังมาดุนน้ำกันครับหมานหรือบ่หมาน อีหลงบ่ได้ใส่เหงื่อหรอพี่น้อง มิดจีดี อ๋อ สี่ มีสี่ตัว มาก็ไปเก่ง จุบ 6 7 7ตัวเป้งเป้ง ปลาคู่ล่ามอ้อยต้อย เขาเอิ่นว่าปลาคู่ล่ามโตเดียว อ้อยต้อย เขาเอิ่นว่าเสือนอนกินครับพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลาย เนาะเก่นตุก เก่นตุกมีกี่ตัว โอ้โห 5 7อีก แม่เป้งเป้ง อ้าวในโลแรงแล้ว ตามหลังโลกลัว ยามอีหลงยามแรงพี่น้อง 3-4 โมงแรง ชุบ โอ้มันแม่เป้งเป้ง แต่ว่าบ่หลาย 3-4 ตัว บ่ หืม กุหลาม กุหลามไม่ใคร มีแต่แม่เป้งเป้ง โอ้ดังมันไม่พ่อโต ไปเขาหมอนเบิด มันเป็นหลังนี้ด้วย ยังอีกสอง มาเดือหา สองหลังนี่ขอโลนึง ขอ1 กิโล จุก จุก นี่จะโต โอ้ จุก หกตัว อ้าว เหลืออีกหลังหนึ่ง ใส่พ่วงจริงเดียว1 กิโล รุ่นหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายท้ายสุด ลูกที่7เบาเถอะเนาะ ที่พ่อโตบ่เนาะ ตึก ตึกบัดนึง นี่วะ นี่ สี่ตัว ปลาตองก็เขา ปลากดก็เขา ครับพี่น้อง ยามอิหลงหรือว่าไอ้เงือ หรือเอิ่นกัน ทั่วๆไปเสือนอนกินนะครับ ให้ได้ครับ เป็นปลาคู่ล่าม ซะส่วนหลายครับ มีแต่แม่ไข่แม่ใหญ่ๆครับ นี่ครับ แม่ไข่แม่ใหญ่ๆครับ ปลาคูล่ามครับ ลาบแซ่บก้อยแซ่บขี้ก็แซ่บครับ เอาขัวเอาหมกกินกับลาบกับก้อย ครับบ้านผมเอิ้นปลาคูล่ามครับ บางคนเอิ้นปลาหัวแหลมครับ นี่จะแม่ใหญ่ๆครับ มันใส่เดียวกันนะครับ ตัวน้อยๆจะเป็นแม่ไข่ ประมาณ2 โลครับ รวมเบ็ดเสร็จ เจ็ดหลังครับพี่น้อง ปลากุลาม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ก็ ให้กำลังใจกันนะครับ ช่องน้อยๆ ช่องหากินแบบมืออาชีพนะครับ หาแบบมืออาชีพ ช่องน้อยๆกำลังเปิดใหม่ครับพี่น้อง FC ผู้ที่ติดตามหรือว่าผู้ที่กดเข้ามาเบิ่งเห็น ก็ให้กำลังใจผมนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ